สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อย่างน่าสนใจดังนี้ ทนายนิทัศน์เล่านิทานเรื่องนิทานกลับกรอกณดินแดนอันไกลโพ้นริมฝั่งโขงดินแดนพญานาค มิตรภาพคือประเทศลาวมีเส้นทางเชื่อมต่อสองฝั่งโขง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่สีแดง ต่อต้านอำนาจรัฐท้ายสุดเป็นผู้ร่วม พัฒนาชาติไทยเนื่องจากมีทิวเขาภูพานที่สวยงามทอดผ่านทำให้คนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ในที่ดินต้องห้ามเพราะรัฐนั้นได้เข้ามายึดเป็นของหลวงดังนั้นชายหนุ่มหญิงสาวจึงมักไปเสี่ยงโชคณดินแดนที่เจริญกว่า ปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่เฝ้าบ้านรอลูกหลานกลับมาเพื่อสืบทอดเส้นทางชีวิตอันยากแค้นลำเค็ญต่อไปชายหนุ่มหญิงสาวบางคนไม่ยอมทอดทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ทำสวนทำนาทำไร่ขายของเพื่อดูแลพ่อแม่ที่ย่างเข้าสู่วัยชรา และทรัพย์สินอันมีค่าน้อยนิดด้วยมองไม่เห็นแสงสว่างในบั้นปลายของชีวิตก่อนนั้นชาวบ้านยังพอมีรายได้เสริมจากการตัดไม้เผาถ่านหาของป่าแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้มงวดขึ้น แถมไม้ป่าก็ร่อยหรอ ยิ่งทำให้ชีวิตเหมือนต้องคำสาป อยู่กับความหวังไปวันๆแต่ด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวเกิดขึ้นทำให้การเดินทางการค้าขาย การขนถ่ายสินค้า การท่องเที่ยวดีขึ้นแต่ผลดีก็ไปตกกับชาวบ้านที่อยู่ริมโขงหรือตัวเมืองมากกว่า ส่วนที่ไกลออกไปเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลชีวิตก็คงเหมือนเดิม แทบหาอะไร ดีขึ้นไม่มี หลังจากสงครามเวียดนามจบลงสามเหลี่ยมทองคำที่เชื่อม3ประเทศมีชื่อเสียงก้องโลกเพราะเป็นแหล่ง ส่งฝิ่นเฮโรอีนแต่เมื่อฝิ่นเฮโรอีนเริ่มลดน้อยลง เพราะมีของใหม่ที่ทันสมัยกว่าเรียกว่ายาม้า มาทดแทนและเป็นที่นิยมของคนทำงานจนแพร่หลาย กลายเป็นปัญหาสังคมเพราะผู้เสพติดจะมีอาการคล้ายประสาทหลอนคลุ้มคลั่งชอบทำร้ายผู้อื่น มีการจับเด็ก จับผู้หญิงเป็นตัวประกันเพราะฤทธิ์ยา บ่อยๆ จึงเริ่มมีการจับกุมผู้ผลิต ผู้จำหน่ายอย่างจริงจัง ต่อมาในสมัยนายกทักษิณได้ทำการปราบปรามผู้กระทำความผิดขั้นรุนแรง มีการฆ่าตัดตอนเกิดขึ้นทั่วไป จนเป็นข่าวไปทั่วโลก ทำให้มีการย้ายฐานการผลิตออกไปจากเมืองไทย ไปอยู่ณบริเวณประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีดินแดนเพื่อนบ้านทางภาคเหนือเป็นฐานใหญ่ แต่เมื่อมีการผลิตมากขึ้น เส้นทางเดินจากเหนือมาใต้เริ่มมีปัญหาจึงมีการหาเส้นทางเพิ่ม และเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด ถ้าไม่ใช่ลาวตอนกลางหรือตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสานตอนเหนือของประเทศไทย และจังหวัดไหนจะเหมาะสมเท่ากับมุกดาหารไม่มีอีกแล้ว สะพานมิตรภาพและลำน้ำโขง เป็นเส้นทางที่ง่ายต่อการเดินทางเชื่อมต่อสองประเทศ และเมื่อผ่านตัวจังหวัด มาได้แล้วเข้าสู่ดงหลวงผ่านกกอกเข้าสู่ทางสามแพร่งที่หมู่บ้านกกอกทางหนึ่งไปแยกกาฬสินธุ์ทางหนึ่งแยกไปเต่างอย จังหวัดสกลนคร ณ จุดทางสามแพร่งดังกล่าว มีการตั้งด่านเพื่อคอยตรวจตราความสงบเรียบร้อยของผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ได้โพสต์บทความที่น่าสนใจดังนี้ครับ ทนายนิทัศน์ถามว่าทำตามกฎหมายหรือทำลายศรัทธา จากกรณีที่มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษพระอาจารย์พลในข้อหาสนับสนุนลุงพลก่อสร้างพญานาค เป็นการบุกรุกป่านั้น เวลานี้ชาวพุทธส่วนหนึ่งหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงต้องทำกันขนาดนั้น การก่อสร้างพญานาค ในที่ดินที่เคยครอบครองต่อเนื่องกันมา โดยมีการบริจาคเงินจากชาวพุทธทั่วโลก พระอาจารย์พลไปสนับสนุนอย่างไร ตอนไหนใครๆก็เห็นว่าก่อนจะมีการก่อสร้าง ลุงพลกับชาวบ้านส่วนหนึ่ง ไปทำการชี้จุด วัดพื้นที่ โดยพระอาจารย์พลมาร่วมชี้จุด และให้ความเห็นบ้างก็เท่านั้น คลิปที่ถ่ายโดยกลุ่ม YouTube เห็นชัดเจนว่าพื้นที่จะก่อสร้างเป็นพื้นที่ที่ปรับหน้าดินเรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้บนที่ดินเป็นที่ลาดจากถนนไปยังลำห้วย มีการปลูกต้นมะละกอและพืชสวนครัว โดยมีต้นกระถินป่าเกิดแซมขึ้นมาตามธรรมชาติเพียง4ต้น แต่สื่อหลักกลับนำคลิปภาพตอนลุงพลตัดต้นกระถินป่ามาเสนอข่าว แล้วมาพิพากษานั้นคือการบุกรุกทำลายป่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ชื่อกระถินป่าหาใช่แสดงว่าต้องเกิดในบริเวณที่เป็นป่าเท่านั้น ในที่ดินทั่วไปก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือการปลูกได้ ดังนั้นการเอาประเด็นการตัดกระถินป่า4ต้นมาฟ้องลุงพลบุกรุกป่า คือการตีความกฎหมายแคบไป ก่อนหน้านั้นที่ดินของลุงพลที่ติดกันก็มีการสร้างซุ้ม ครอบต้นมะค่าแต้ แต่ก็ไม่เป็นประเด็นบุกรุกป่าแต่อย่างใด แต่พอสร้างพญานาคไงเป็นรุกป่าไปได้ พระอาจารย์พลกับชาวบ้านส่วนหนึ่ง ไปช่วยวัดพื้นที่ชี้จุดก่อสร้างที่มีการปรับหน้าดินเรียบร้อย เพียงเท่านี้แค่นั้น ถึงขนาดเอาผิดกับพระอาจารย์พลในข้อหาสนับสนุนร่วมกันบุกรุกป่า ถ้าจะผิดก็ต้องไปเอาผิดเจ้าหน้าที่ป่าไม้และทางหลวงด้วย ที่ทราบดีอยู่แล้วว่าจากการที่ลุงพลไปปรึกษา และไม่ว่าจากสื่อกระแสไหนว่าลุงพลมีการสร้างพญานาค บนพื้นที่ดินดังกล่าว แต่กลับไม่เคยคัดค้านแถมปล่อยให้มีการก่อสร้างจนเกือบแล้วเสร็จ งั้น ถ้าจะให้เป็นธรรมก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ที่รู้อยู่แล้วว่าจะมีการก่อสร้างพญานาคแต่กลับไม่คัดค้านอย่างใด แต่จะมาเล่นงานกับพระที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร เราชาวพุทธใจไม่สบายและรับไม่ได้กับคดีนี้ ทนายเห็นด้วยกับการค้นหาความจริงว่าใครฆ่าน้องชมพู่ แต่ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินคดีเรื่องอื่นๆ แถมเป็นการทำลายความเชื่อความศรัทธาของชาวอีสานซึ่งนับถือพญานาคต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคน แถมยังลามไปถึงพระที่มีความเชื่อความศรัทธาตามวิถีทางของชาวอีสานอีก พระอีสานนอกจากบวชเรียนตามหลักพุทธศาสนาก็ยังมีความเชื่อในภูมิภาคที่ตนเกิดมาเป็นองค์ประกอบด้วย โดยมีรูปแบบประเพณีและพิธีกรรมต่างๆกันออกไป บางภาคก็นับถือศาลปู่ ศาลตายาย พญาครุฑ ไอ้ไข่ แต่ชาวอีสานส่วนใหญ่นับถือพญานาค แล้วคนภาคอื่นจะไปทำลายจิตใจคนภาคอีสานทำไม ทนายมีเชื้อจีน ก็ยังมีความเชื่อแบบจีนผสมกับพุทธ ดังนั้น จึงไม่อยากให้ใครมาดูหมิ่นทำลายความเชื่อความศรัทธา ในความเชื่อของบุคคลอื่น ดังนั้นการไปทำลายพญานาค การไปกล่าวหาพระโดยอ้างหลักกฎหมาย ไม่คำนึงถึงความจริงหรือเจตนาเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง ชาวพุทธส่วนใหญ่รับไม่ได้จริงๆ กกอกมีทั้งสื่อหลัก คือทีวี หนังสือพิมพ์ และ YouTube รวมกันตั้งเกือบ100ชีวิต แต่การจับยาบ้า 400,000 เม็ด พร้อมไอซ์ 2 กิโลกรัม เมื่อ2วันก่อนแทบหาข่าวไม่เจอ ทั้งๆที่ควรจะเป็นข่าวใหญ่ เหมือนหนึ่งว่ายาบ้าและยาไอซ์ไม่เคยเกิดขึ้นในบริเวณนั้น สื่อหลักมาเล่นแต่คลิปเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ดูความเป็นมาให้ชัดเจน เช่นคลิปลุงพลตัดต้นกระถินป่า ทั้งที่ตัดมาเป็นเดือนแล้ว ถ้าเป็นการบุกรุกทำลายป่าจริง มีหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขตที่ดูแลอุทยานแห่งชาติภูพานจะปล่อยให้ลุงพลลอยนวลเป็นเดือน โดยไม่ดำเนินการอะไรเลย สื่อไทยเป็นพวกนกรู้ รู้ว่าตนเองนั้นอยู่ณถิ่นอะไร ควรเสนอข่าวหรือไม่เสนอข่าวไหน ดังนั้นข่าวยาบ้า 400,000 เม็ด ผสมยาไอซ์ 2 กิโลกรัม จึงแกล้งมองไม่เห็น ทั้งๆที่ควรเห็น เข้าสุภาษิต เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตาม แต่สิ่งที่ชาวบ้านแถบนั้นเห็น คือเห็นอะไรที่ควรเห็น และไม่เห็นอะไรควรมองไม่เห็น หรือพูดอะไรที่ควรพูด หรือไม่พูดอะไรที่ไม่ควรพูด ซึ่งอาจนำภัยมาถึงตัว นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีน้องชมพู่ถึงยังจับคนร้ายไม่ได้ เพราะหลักฐานเบื้องต้นถูกทำลาย ซ่อนเร้น ไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ส่วนกลางเข้าพื้นที่ แถมชาวบ้านก็ปิดปากเงียบสนิท อนิจจาลุงพลไม่ใช่แพะแต่เป็นแกะดำที่เข้าทางที่สุด ดังนั้นควรนำมาสังเวยเพื่อปิดเกมเสียที ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล